มาแล้วอันดับโลก FIFA World Ranking ทีมชาติไทยล่าสุดครับ หลังจากจบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเป็นแบบนี้ ในขณะที่ช้างศึก U17 ตาสว่างคาตา เจอของจริงเกิดอะไรขึ้น อุซเบกิสถานจัดหนักจัดเต็มใส่ช้างศึก ขณะที่ซิลวาแม็กเซสฉายแววของแท้ของจริงจาก Man U ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ยอมแน่จะเอาแชมป์ 18 ล้านอาเซียนต้องมาทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ วันนี้เรามาดูกันที่ทีมชาติไทยชุด U17 กันก่อนเลยดีกว่านะครับ คือต้องบอกว่าจากการลงสนามไปเนี่ยนะฮะทีมชาติไทยของเราเกมนี้ครับ ปัจจัยหลักๆเลยนะที่เราต้องการจะเข้ารอบนั่นคือต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยอ่ะสัก2ทีมอ่ะนะก็คือ6แต้มนะครับแต่มันมีทั้งหมด3เกมนะครับซึ่งเกมแรกอ่ะเราพลาดให้กับอุซเบย์ไปแล้วและที่สำคัญมันขาดไปหรือเปล่า 4-1 นะครับซึ่งเกมการแข่งขันเนี่ยต้องบอกเลยว่า1นะไทยโดนเร็วอันนี้เป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้นะครับแก้ไม่หายสักทีครับโดนเร็วนะ2ครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นโดยเร็วด้วยเช่นเดียวกันแค่20นาทีเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยเหมือนจะต้องเปลี่ยนแท็กติกแล้วนะครับเอาซิวาแม็กเซสลงไปซึ่งแน่นอนครับส่งผลเลยทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ได้ประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2 อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าพอเหมือนจัดตัวเนี่ยผิดไปแล้วเปลี่ยนแก้ไขมาทำได้ดีแต่สุดท้ายแล้วครับเราโดนใบแดงอีกครับเนี่ยไออย่างแรกโดนเร็วและโดนเยอะด้วยแล้วโดนใบแดงอีกเกมรับมีปัญหานะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าชุดนี้ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้ทรงฟุตบอลจะค่อนข้างดีนะแต่พอมาทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะครับนัดแรกยังมีหลายอย่างที่มองเห็นแล้วอาจจะต้องกลับไปแก้นั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องของทัวร์นาเมนต์มันยังไม่จบแล้วมันกำลังเข้มข้นผมว่าเนื่องจากน้องๆเนี่ยต้องการกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในชุด U17 ด้วยผมว่าเดี๋ยวค่อยชำแหละกันแบบละเอียดละเอียดนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอาให้ผ่านทั้ง3นัดนี้ให้มันไปบอลโลกให้ได้นะครับรู้แล้วแหละว่าต้องปรับต้องแก้ผมว่านะครับน้องๆรู้แล้วและก็โค้ชก็รู้แล้วนะครับแต่ที่สำคัญต้องพูดความจริงกับเด็กๆว่ามันยังไม่ได้มันต้องสู้มันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ยังเหลือโอกาสอีก2นัดแพ้นัดแรกไม่เป็นไรลืมไปเลยนะครับนัดที่2ต้องจัดให้หนักกว่านี้ต้องเต็มที่กว่านี้ต้องลุยมากกว่านี้และผมเชื่อว่าเราจะทำได้ในการเจอกับซาอุเพราะมันพลาดไม่ได้ไงคือถ้าพลาดกับซาอุคือกลับบ้านนะครับกับจีนลืมไปเลย นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือของแท้ของจริงตาสว่างเลยว่าซิวาแม็กเซสเด็กกว่า2ปีแบกครับอันเนี้ยของแท้ของจริงโอ้โหจังหวะยิงจังหวะลากจังหวะเลยอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเราต้องการนักเตะแบบนี้แล้วความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมันต้องดีด้วยนะ อันนี้เราขาดหายไปหลายอย่างแล้วกันนะสำหรับ U17 ถ้าใครอยากดูวิเคราะห์แบบจัดเต็มเดี๋ยวตามช่วงเย็นจะมาไล่รายละเอียดให้เลยนะครับสำหรับนี่ก็คือทีมชาติไทย U17 นัดแรกไม่มีแต้มครับมาดูกันที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างนะครับในอันดับ FIFA World Ranking ละครับล่าสุดเราลงสนามไป2นัดนะครับเจอกับอัฟกานิสถานเราเก็บชัยชนะไปได้และเราก็มาเจอกับศรีลังกาในอันดับที่200เราก็เก็บชัยชนะไปได้ครับแต่ต้องบอกว่าแหมอันดับเนี่ยมันไม่ได้ไต่ขึ้นไปนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังร่วงลงมาอีกครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้คือ3คะแนนเพราะว่ามันโปรแกรมมันถูกจัดมาอย่างนี้ไงทุกคนฮะอันดับ FIFA World Ranking นั่นมันคือผลพลอยได้ถ้าหากว่าเราผลงานดีจริงนะครับซึ่งแน่นอนแหละในช่วงการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในสายที่แข็งนะครับอยู่กับศรีลังกาเติร์กนะฮะไทเปไต้หวันเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยครับว่าพอทีมชาติไทยชนะในแต่ละนัดถ้าคะแนนเนี่ยมันหรือว่าอันดับโลกมันห่างเกินเนี่ยแต้มมันบวกน้อยแต่ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราก็เก็บคะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะนะแต่ว่าชาติอื่นเนี่ยเขาเก็บเยอะกว่าโอ้โหต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเรากระเด็นหล่นลงมาอยู่อันดับที่99แต่ยังท็อป100แล้วก็ยังรั้งอันดับที่15ของเอเชียเหมือนเดิมนะครับสำหรับการนับคะแนนในเดือนนี้ของทีมชาติไทยเนี่ยนอกเหนือจากที่เราเก็บแต้มได้แล้วทีมอย่างเบลารุสที่แซงเราเนี่ยนะครับแล้วก็โคโซโวเนี่ยโอ้โหแต้มบวกกระฉูดอะบวก18แต้มเงี้ยโคโซโวก็แซงเลยฮะหลังจากที่เอาชนะนะครับคู่แข่งที่เก่งกว่าไปได้แล้วก็เบลารุสบวก9เงี้ยซึ่งถ้ามาดูในย่านอาเซียนนอกเหนือจากไทยครับก็จะมีอินโดนีเซียโอ้โหพุ่งถึง4อันดับแซงหน้าแกมเบียอินเดียรวันดากีนีบิเซาคือแซงหมดแล้วตอนนี้ไล่จี้ไทยแล้วคือไม่เยอะนะอันดับที่123อินโดนีเซียพุ่งขึ้นมา4อันดับครับจากเดิมที่มีอยู่ 1,133 เนี่ยบวกไปอีก9เป็น 1,142 ครับพวกเขาสามารถที่จะกระโดดขึ้นมานี่ถ้าไปดูแล้วเนี่ยอินโดนะครับแพ้ออสเตรเลียไป 5-1 ชนะ ทางด้านของบาเรนไป 1-0 แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในอาเซียนเนี่ยแพ้ฟิลิปปินส์ไปด้วยนะในช่วงเดือนธันวาคมแต่คะแนนเนี่ยยังกระโดดมาถึง4อันดับถือว่ายอดเยี่ยมส่วนทีมอื่นๆในย่านอาเซียนมีเวียดนามก็ขึ้นมา5อันดับนะบวก19ครับเดี๋ยวดูซิว่าพวกเขาชนะใครมาบ้างก็เป็นการแข่งขันใน Asian Nation Cup ชนะลาวเงี้ย friendly match ชนะกัมพูชา แล้วก็ในอาเซียนคัพก็เอามารวมๆกันเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะด้วยเรื่องของคะแนนเรื่องของรายการพวกเขาก็ได้บวกไปถึง19คะแนนนะครับอินโดขึ้นมา4นะมาเลขึ้นมา1บวก8คะแนนฟิลิปปินส์บวก16โอ้โหก็ถือว่าเยอะแต่ว่าอันดับ146ยังห่างอยู่นะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วตอนนี้เนี่ยอินโดก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเช่นเดียวกันครับ JEZ กัปตันทีมของทัพการูด้าอินโดนีเซียก็ประกาศนะครับว่าการไปฟุตบอลโลกหนนี้หลังจากนี้ไปจะต้องเจอกับจีนจะต้องเก็บ3แต้มให้ได้และเจอกับญี่ปุ่นจะเป็นตัววัดแหละครับว่าพวกเขาจะไปฟุตบอลโลกในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยโดยอัตโนมัติหรือว่าจะต้องไปเพลย์ออฟกันต่อเพราะว่าแต้มมันค่อนข้างห่างแต่ว่ายังโอกาสยังเปิดกว้างแต่เขาก็บอกว่าการไปฟุตบอลโลกของอินโดเนี่ยมันไปแน่ๆขึ้นอยู่กับเวลาว่าจะได้ไปเมื่อไหร่นะครับส่วนทีมชาติไทยของเราตอนนี้เราอยู่ในท็อป100แล้วเราก็มุ่งหวังแน่นอนเราสร้างทีมต่อยอดในอนาคตครับเพื่อที่จะไปฟุตบอลโลกตรงนี้ก็ต้องย้ำกันอีกทีว่าของเราเนี่ยแผนระยะยาวเพราะเราไม่ได้มีแบบโอ้โหตัวโอนมาแบบนั้นลูกครึ่งเราก็ไม่ได้ขนาดอินโดนะเราก็มีประมาณหนึ่งไม่ได้เต็มทีม10กว่าคนอย่างนี้นะส่วนอันดับ FIFA World Ranking ในอันดับ 1 2 3 4 5 เนี่ย top 10 นะครับอันดับ 1 อาร์เจนตินา 2 สเปน 3 ฝรั่งเศส 4 อังกฤษ 5 บราซิล 6 เนเธอร์แลนด์ 7 โปรตุเกส 8 เบลเยียม 9 อิตาลีและ 10โอ้โหเยอรมันล่วงมา 10 นะโอ้โห ไปอยู่ 10 เลยนะครับอ่ะนี่ก็คืออันดับฟีฟ่าที่มาไล่เรียงกันครับเรามาดูกันที่การชิงแชมป์อาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพ 2024-2025 นะครับตอนนี้เนี่ยผ่านนัดแรกไปแล้วนะครับจะเล่นกัน2นัดก็คือเหย้ากับเยือนตอนนี้เดี๋ยวสรุปภาพรวมกันหน่อยดีกว่าแล้วเงินรางวัลเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นแชมป์นี่ถือว่ามหาศาลนะต้องเอาให้ได้ครับใครจะบอกว่าเกมนี้เล่นขำๆหรือว่าได้แชมป์ก็ดีไม่ได้แชมป์ก็ดีนะครับไม่ได้ครับอันนี้จริงจังครับเพราะว่าชิงเงินรางวัลเนี่ยเยอะมากสำหรับทีมที่เป็นแชมป์และนี่ยังไม่รวมกับก่อนหน้านี้ที่ได้ชนะแต่ละเกมแต่ละเกมมาเนี่ยนะครับเรามาสรุปภาพรวมตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับคือกลุ่ม A เนี่ยเป็นกลุ่มที่ BG ปทุมเนี่ยอยู่นะครับกับกลุ่ม B เนี่ยเป็นกลุ่มที่บุรีรัมย์อยู่นะครับกลุ่ม A ครับ BG จบแชมป์กลุ่มด้วยการแข่ง 5 นัดผลต่างประตูได้เสียเนี่ยบวก 5 แล้วมี 11 คะแนนครับยังไงก็เป็นจ่าฝูงขณะที่อันดับ 2 เป็น PSM มากาซ่านะครับมีอยู่ 10 แต้มส่วนกลุ่ม B ครับแหมไม่ได้มาตามนัดเพราะว่าบุรีรัมย์ดันไปจบรองแชมป์กลุ่มนะครับก็เลยต้องไขว้มาเจอกับ BG ปทุมแบบไม่ได้นัดหมายตอนแรกนึกว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะเป็นอันดับที่1นะครับซึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่กงอานานอยเนี่ยสามารถทำผลงานก็คือลงแข่ง 5 นัดชนะรวด มี 15 แต้มบวก 9 นะครับ และบุรีรัมย์เนี่ยมีแค่ 10 แต้มก็เลยจบมาเป็นอันดับ 2 ก็เลยกลายมาเป็นไทยดาร์บี้ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยแหละครับ บุรีรัมย์ชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดอย่างที่โค้ชเปิดเผยมาแล้วว่าโดนไปเละซะขนาด 3-1 เนี่ย แต่นัดที่ 2 ยังไงก็ยังยอมแพ้ไม่ได้บอลมันเตะ 2 นัด เพราะฉะนั้นชนะ 2-0 3-0 มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับในนัดที่ 2 แต่อีกหนึ่งเกมที่พลิกคาดครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ PSM มากาซ่าเนี่ยเอาชนะกงฮันฮานอยนะครับ แต่เล่นในบ้านนะ กงฮันเนี่ยบุกมากกว่าทีมของมาโน่แต่สุดท้ายแหมมนขลังนี่มันหายไปนิดนึง แต่ต้องพลิกสถานการณ์ในการกลับเข้ารอบในนัดที่ 2 แหละว่าใครจะได้เข้าไปสู่ในรอบชิง BG เจอกับบุรีรัมย์นะครับ 7 พฤษภาคมนี้ BG ต้องการชนะเท่านั้นและชนะเยอะด้วย ขณะที่กงฮันฮานอยนะครับก็ต้องการชนะแต่ว่าเพียงแค่ลูกเดียวพอหรือเปล่าต้องไปวัดจุดโทษหรือว่าต่อเวลานะครับแต่ถ้า 2-0 ก็จบข่าวไปเลยนั่นเองนะครับส่วนนัดชิงจะเล่นกัน 14 พฤษภาคมแล้วก็ 21 พฤษภาคมรู้เรื่องว่าใครจะเป็นแชมป์และที่สำคัญรายการนี้นะครับคือรายการฟุตบอลสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนที่มีการเข้าร่วมทั้งหมด 12 ทีมและแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 500,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 18 ล้านบาทครับทุกคนฮะคือยังไงยังไงได้ 20 ล้านนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่มาขำๆมาแบบเอาจริงเลยครับสำหรับโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ อ่ะแต่ว่าเรามาดูกันที่อีกข่าวหนึ่งกันดีกว่านะฮะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าโลกฟุตบอลไม่เคยเงียบเห็นแล้วมันต้องมาเล่าให้ฟังนะครับคือบอลแพ้คนไม่แพ้เนี่ยแหมมันเคยได้ยินกันมานานแล้วนะแต่ไม่คิดว่าจะได้เห็นกันลีกต่างประเทศนะครับบอลแพ้คนไม่แพ้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเรื่องขำคุณลองไปดูนะฮะคือจังหวะที่โจเซ่มูรินโญ่เนี่ยนะครับหลังจากทำทีมอยู่ในลีกของตุรกีแล้วเนี่ยนะครับทีมตัวเองเนี่ยแพ้ก็เลยไม่รู้คิดอะไรมูรินโญ่ก็พุ่งตัวไปบีบจมูกโค้ชคู่แข่งโอ้โหบอกได้เลยครับว่าร้อนเลยครับฟุตบอลเตอร์กิชครับเนี่ยดุเดือดเกินเบอร์ใครจะไปคิดนะครับว่าโจเซ่มูรินโญ่ อายุ 62 ปีเป็นโค้ชของเฟเนบาเช่โอ้โหจะฝากวีรกรรมสุดปั่นป่วนนะครับคอนเทนต์โลกออนไลน์นะหลังจากพาทีมไปแพ้กาลาตาสลายแล้วแต่ที่สำคัญบอลแพ้แต่กูไม่แพ้หรือเปล่านี่สินะครับแต่ที่เด็ดกว่านั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่านักข่าวทั่วโลกก็ตีแผ่ข่าวสารอันนี้เนี่ยกระจายกันไปเลยนะครับ โอ้โหโอคานบูรุกครับคือโค้ชของกาลาตาสลายที่ไปโดนการกระทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมด้วยนะว่าเขาที่โดนบีบจมูกเนี่ยมีรอยข่วนเล็กน้อยแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรือสง่างามเลยที่โค้ชเขาควรจะทำนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนไปแล้วไงส่วนบอลแฟนบอลกาลาตาสลายแล้วก็เฟเนบาเช่ก็เถียงกันสนั่นว่าเฮ้ยเขาเล่นกันหรือเปล่าโจ๊กหรือเปล่าคอนเทนต์หรือเปล่า นะครับหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงแล้วทุกท่านล่ะครับคิดเห็นอย่างไรว่าเหตุการณ์นี้มูรินโญ่เขาเป็นแบบนี้หรือมีการวางสคริปต์เอาไว้แล้วเพื่อโปรโมทการแข่งขันของ Turkish League มันก็คิดได้ทุกมุมนะทุกท่านคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์นะครับแต่ที่สำคัญล่ะครับโลกของฟุตบอลเนี่ยสำหรับ The Special One ไม่เคยทำให้วงการลูกหนังโลกเงียบเหงากันเลยทีเดียวครับสุดยอดครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ